ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงในเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมก็อยู่ที่งาน meeting honda Chonburi นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ไม่พาไปไม่พาไปถ่ายรูปรูปรถนะ จะพาไปถ่ายรูปสาว ก็เดี๋ยวไปดูว่าสาย Honda จะมีแบบคนน่ารักขนาดไหนนะ แล้วก็จะมีแบบบึมบัมซัมเบ้อะไรขนาดไหนนะ นี่จ้าจ้า ก็ไปกันเลย ขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอานะหนึ่งสอง เฮ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยครับ นะหนึ่งสองสาม
ว้าว
ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
น้องพิงคะ
หนึ่งสอง น้องครับ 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 ขอถ่ายรูปหน่อยครับ พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ถ่ายคู่ด้วยแล้วไหม
พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ หนึ่งสองสาม พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอานะหนึ่งสอง พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับเอานะ
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนเนี่ยฮะ
หนึ่งสองสาม ครับขอถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง พี่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่า หนึ่งอ่านั่งไงก็ได้อ่านะหนึ่งสอง เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอานะ โอเคหนึ่งสอง ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่า
กำลังเลี้ยงลูกเลย
หนึ่งสอง ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับเอานะ หนึ่งสอง พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอานะ หนึ่งสอง เอาใหม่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 อ่ะ เอาใหม่อ่ะหนึ่งสอง ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งสองสาม จะขอถ่ายรูปหน่อยครับสามคนเลยก็ได้
อ่ะมินไม่เกี่ยวก็ขอสามคน
อ่าหนึ่งสองสาม ขอถ่ายรูปหน่อยครับ สองคนเลย อ่า หนึ่งสอง เราขอถ่ายรูปหน่อยครับ สี่คนเลย อ่า หนึ่งสอง ขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับอ่าหนึ่งสอง ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่าหนึ่งสอง
ว้าว
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่าหนึ่งสอง ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งสอง พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่ะนะหนึ่งสอง
ไม่ใช่ไงไปใส่ใส่เสื้อ
พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับสามคนครับ
ถ่ายข้างหน้าข้างหน้า
นี่แหละ อ่า หนึ่งสองสาม พี่ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ อ่าหนึ่งสอง เอาสองคนใช่ไหมสองคนก่อนนะ เอานะ หนึ่งสอง
ถ่ายน้องเลย
เอาถ่ายน้องเลยนะ โอเค
น้องเช็ดหน้าหน่อยน้องหน้าดำ
เฮ้ยได้ได้หนึ่งสอง เอานะ หนึ่ง ลอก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 อ่ะเดี๋ยวจัดท่าก่อนโอเคหนึ่งสองสามอ่ะพูด
อย่าลืม อะไรนะอ้ออย่าลืม subscribe เอ้ยเธอถูกแล้ว
เฮียอะไรนะเอาปิดปิดคลิปครับ
จบแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้สวัสดี
อ่าครับสวัสดีครับอ่า
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดทุกอย่างด้วยนะครับ
ไม่ละ
ใจ
ไม่แล้วดูคนข้างหลังเขาเลยเนี่ยอ่ะฝากกดไลค์และกดติดตามกดเพจติดตามด้วยนะครับคนนี้ไม่มาเนี่ยจะมาถ่ายคนนี้เลยเนี่ยดูไม่เอามาเลยเอ้ทำทำหน้าน่ารักหน่อยทำหน้าน่ารักหน่อยนี่อ่ะทำทำหน้าโมโหหน้าโมโหโมโหนี
หน้าแบบหัวมองเด็ก
่ ทำหน้าผัวมองเด็กผัวมองเด็กอยู่ผัวมองเด็กนี่อ่ะถ้าเด็กเด็กเด็กมองผัวอ้าวหลับมั้งว่าหลับมั้งบ๊ายบาย ก็เป็นยังไงบ้างครับสาวสาย Honda มีแต่น่ารักน่ารักนะไม่ใช่แค่สาวนะผู้ชายก็หน้าตาดีนะเนี่ยเนี่ยยืนอยู่เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย